ดวงด้านความรักนะครับของคนเกิดวันพุธมีดังนี้นะครับ เนื่องจากเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ บุคลิกน่ารักน่าเอ็นดูช่างพูดช่างคุยนะครับ เปิดเผยจึงมีคน ที่จะสนใจรักใคร่มากมาย ความคิดที่จะมีคู่ครองจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากเย็นนัก แต่คิด ติดที่ตัวเองนะครับ เป็นคนที่มีพื้นฐานอารมณ์ที่ไม่มั่นคงโลเลเลือกมาก ขาดความเชื่อมั่นในตนเองนะครับ การเลือกคู่หรือคนรัก บางครั้งจึงเลือกเพราะความสับสนปนสงสัยจะใช่เนื้อคู่แท้จริงหรือไม่ จนเป็นสาเหตุทำให้ เลือกคู่ครองที่ผิดหรือตัดสินใจช้าจนเกินไป บ่อยครั้งที่ผิดหวังและเสียใจและตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ และช้าจนไม่สามารถย้อนคืนวันเวลาดีๆได้ให้กลับคืนมาใหม่ ต้องมานั่งชั่งใจนะครับ และเสียใจภายหลังดังนั้น จึงควรหมั่นตั้งสติพิจารณาใคร่ครวญให้รอบคอบที่สุดก็ ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้จะขออนุญาตจบไว้ที่ก่อนนะครับ ตัวเองค่ะด้วยรักครับผมอาจารย์จีเพชรของวันนี้สวัสดีครับ